สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมจากช่อง MYKEY Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม eFootball กันอีกครั้งนะครับ <coughs> หลังจากที่ผมลังเลว่า จะเปิดตามล่าเวียร่าต่อดีไหม แล้ววันจันทร์เป็นวันนี้นะครับ คูคูเรย่าเข้ามาพอดีครับ แล้วผมอยากได้แบ็กซ้าย อาจจะไม่ใช่แบ็กซ้ายตัวท็อปนะครับ แต่คูคูเรย่า show time ครั้งแรกมันก็ต้องจัดนะครับ อยากได้คูคูเรย่าตัวเดียวเลยครับ ไปครับ ที่แรกหนึ่งสาม สี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าไป เกลือนะครับ ล้างเกลือสักหน่อยครับ เปิด แพ็คแล้วเอาทิ้งไปเล่นๆ ล้างเกลือหน่อยนะครับ สูตรสามสามสามลำเหมือนเดิมนะครับ สูตรแตกเราเลยนะครับ สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็แคนเซิลสามครั้งหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ไป เฮ้ย โอ้ยไม่ใช่ โรเมโอลาเวียนะครับ ตกใจนะ ไม่ออก คูริยาสามครั้งไป ร้อยทอง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ไป เข็มปัดนะ ก็ไม่ได้นะ ได้โรมิโอลาเวียมาแทนนะ เอามาทำฟูลเชลซีก็ยังดีครับ ก็แพ็คนี้ก็ ขอดูก่อนนะว่าจะมี อี พี สองไหมครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ